สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C ส ทู M P O S นะครับคลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธีการนะครับตั้งค่าใช้งาน ฟังก์ชันของคูปองนะครับคูปองเอาไว้ให้ เป็นของแถมของแลกของแถมของสมนาคุณให้กับลูกค้าที่มาซื้อของในร้านนะครับตามเงื่อนไขที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับมาดูกันนะครับวิธีการฮะมาที่ตั้งค่าการขายนะครับแล้วก็จะมีเมนูทางซ้ายมือก็คือคูปองท้ายใบเสร็จนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบกลางๆนะฮะกลางๆหมายความว่าเราก็สามารถที่จะประยุกต์ ตามความต้องการได้หลากหลายนะครับยกตัวอย่างนะสมมุติเราก็เปิดปิดตรงนี้นะครับ เปิดปิดนะฮะปุ๊บ แล้วก็ใครบ้างที่มีสิทธิ์นะครับก็มีลูกค้าทุกคนนะครับหรือไม่ก็เป็น member ในระบบนะฮะ แล้วก็จะมีหัวข้อนะครับคูปองเอาไว้จับรางวัลหรือคูปอง แลกเงินคืนคูปอง แลกของ นะครับหัวข้อตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปได้นะครับทีนี้คูปอง จับรางวัลคูปองแลกของคูปองให้เงินเราก็ใส่รายละเอียดตรงนี้นะครับเงื่อนไขของเรา เงื่อนไขก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดตัวหนังสือนะครับเราจะปรับให้มันใหญ่เล็กนะฮะใหญ่เนี่ยอันนี้คือ สี่สิบก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ สามสิบนะฮะตัวนี้ ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ขนาดของ รายละเอียดคือตัวนี้นะครับนี่ยี่สิบถ้าใส่สิบก็จะเล็กลงเรื่อยๆนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ ถ้ามีชื่อ member ขึ้นมาก็จะเป็นตรงนี้นะครับเบอร์โทรนะครับแต่ถ้าไม่มีใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้ให้กรอกได้นะครับให้เขียนใส่ในกระดาษใบเสร็จได้นะครับตรงนี้ อ่าโอเคมาดูเงื่อนไขตรงนี้นะครับเงื่อนไขเราอาจจะใช้ยอดขายรวมในบิลก็ได้นะฮะยอดขายรวมในบิลบิลนั้นที่ซื้อสมมติว่าวันนี้เราอยากจะแจกอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออยากให้คูปองอะไรสักอย่างนึงให้เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้ามาซื้อกันในวันนี้นะครับตอนนี้ก็บอกว่าบิลนี้ถ้ายอดรวม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็จะได้ something สักอย่างหนึ่งก็ ตัวนี้ก็ใส่ หนึ่งพัน นะฮะ หนึ่งพัน นะครับเงื่อนไขนี้จึงจะแสดงอ่าไอตัวตัวเนี้ยอยู่ในร่างใบเสร็จ นะครับอันนี้ หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ แล้วก็บันทึกปุ๊บหรือจะใช้รายการสินค้าก็ได้นะฮะรายการสินค้าที่มีอยู่ในบิลนะครับเราก็เลือกเข้ามานะครับให้มัน ให้มัน แล้วก็ใส่จำนวนนะครับระบบก็จะคำนวณว่าในบิลที่ลูกค้าซื้อมีของ ชิ้นรายการนั้นจำนวนที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับถ้าตรงมันก็จะโผล่ขึ้นมาคูปองก็จะโผล่ขึ้นมานะครับผม มาดูกันนะครับเราเอานี้แล้วกันยอดขายรวมในบิล หนึ่งพัน บาทนะครับปุ๊บ อ่าปุ๊บนะครับ ก็ได้ลาบูบูลุ้นลาบูบูเอาไปจับลาบูบูนะครับ ในวันนั้นเลยอ่า มาที่หน้าแรกแล้วก็มาที่หน้าจอขายนะครับ ทีนี้เราเมื่อกี้เราเลือกแบบเอาแบบ ลูกค้าทุกคนก่อนนะครับ ลูกค้าทุกคนนี่นะฮะ ลูกค้าทุกคน ลูกค้าทุกคนเลยนะครับมาซื้อได้เลย สมมติเราเอา ประมาณนี้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบปุ๊บ อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบมันก็จะยังไม่ขึ้นนะครับ นะฮะ อันนี้ สองพัน ปึ๊บ นะครับ นะฮะก็จะขึ้นเป็นคูปอง นะฮะก็จะ ชื่อลูกค้าเบอร์โทรนะฮะเขาจะได้ใบเสร็จนี้ไปใช่ไหมครับแล้วก็ ไปยื่นให้กับพนักงานใช่ไหมครับแล้วก็พนักงานก็ฉีกข้างล่างปุ๊บให้ลูกค้าเขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรเข้ามาปุ๊บแล้วก็หรือ ในร้านอาจจะมีคูปองแยกต่างหากนะครับก็อันนี้ไปไปแลกเป็นคูปองอีกอันนึงที่แบบอาจจะ ทำลายสีสันให้มันดูสวยงามอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เอาไป ทำจับฉลากละลุ้นลาบูบูอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมอันนี้ก็ เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ